ไม่น่าจะมีอะไรอ่ะเอ้ยโหเรือกดบ้าไปแล้ว โดนไม้กินโอ้ ถ้าผมเปิดม้าตัวนี้มันก็จะเปิดเบี้ยเข้ามาอโชเดะเนี่ยมันกลัวครับมันกลัวการโดนทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ดครับคุณผู้ชม เอ ไอ ส่วนมากเนี่ยจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกทิ่มเบี้ยสูงหน้าเม็ด เป็นเด็ดขาด เพราะว่าถ้าถูกทิ่มขึ้นมาเนี่ยความเป็นรองมันจะมาเยือนครับคุณผู้ชม อืม เอ๊ะเดินตัวไหนดีนะ เดินโคนเทียมดีไหมผมว่าเดินโคนเทียมดีกว่าเกมนี้ผมค่อนข้างชอบนะ คือผมไม่อยากเปิดสามเบี้ยเลยถ้าเปิดสามเบี้ยเนี่ยโอกาสที่เราเป็นรองมันเยอะเพราะว่าตัวหมากเราขึ้นไม่ครบ ผมเคยเดินมาละ ทรงอะไรแบบนี้นะครับแล้วแล้วผมคิดว่ามันไม่ค่อย work มากๆ ถ้าวัดใจที่เบี้ยตัวนี้เนี่ยจะ เขาจะตีเบี้ยริมมาไหมอะ <laughs> หรือว่าเราตีเบี้ยริมถ้าเราตีเบี้ยริมผมก็กลัวเขาตีเบี้ยริมอ่าอย่างนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ตีไหมเอ้าตีตีตีผมตบเรือครับเพราะตอนนี้เรือด้านหลังผมขาดอยู่เขาจะต้องทิ่มเบี้ยตัวนี้ลงมาเฮ้ยเฮ้ยไม่ทิ่มเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็ทิ่มเอาเปรียบเดี๋ยวคุณผู้ชมนะได้เปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในอุ้ยเฮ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 ้ยเกมนี้ได้อยู่เนี่ยได้เรื่องแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไปเล่นไป เสมอได้นี่ฮาเลยนะ เอาเอาเอากินกินกิน ถ้าแต้มนี้ผมต้องใช้เบี้ยกินนะคุณผู้ชมก็แต้มเท่านะอย่าไปใช้เม็ดกินใช้เม็ดกินผมว่ามันดูเป็นแต้มที่ค่อนข้างที่จะห้าวเกินไปนะครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะแม่มันจังหอมฉุย
เขาทำอะไรเนี่ยเขาจะเปิดทางเรือเหรออ๋อแต้มนี้เราเอาขุนขึ้นก่อนนะครับเพราะถ้าเขากินใช่ไหมเราเอาเรือเข้ามาเราเรือต่อได้
Wow.
ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชม อืม จะเดินเรือดีไหมประเด็นประเด็นคือเราจะเดินเรือดีไหมหรือเราจะกินตัดเข้าไปเลยกินตัด ชัวเข้าไปอ่าเบี้ยตรงนี้เราเป็นจุดอ่อนเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ไม่กินตรงนี้ไม่กิน ทีมเบี้ยขึ้นไปเข้าโคนฟันแรกสองแพ้นะครับ จังหวะนี้โคนไม่ได้ใช้จะทิมเบี้ยตัวนี้ก็ไม่ได้เขาทิมเข้ามาเป็นล่อเป็นโพรงกันลอกไม่น่าเล่นเลยอะ เดินเรือประเด็นคือจะเดินเรือดีไหมหรือจะเดินอ่ะอันนี้แล้วกันขุนแล้วกันผมพยายามเค้นแต้มมาแล้วนะว่า ควรจะเดินอะไรแต่แต่คิดว่า ยาก <laughs> แต้มนี้ต้องเดินเรือแล้วเพราะถ้าสอยถอยโคนเนี่ยมันจะเสียโอกาสมันจะมันจะค่อนข้างเสียจังหวะมาก เพราะเดี๋ยวถ้าคู่ต่อสู้มันไฟตรงนี้มาเดี๋ยวโคนขึ้นชาร์จไม่ทันแต่ที่นี้ที่ผมตบขุนเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเผื่อๆในอนาคตแต้มนี้อาจจะต้องเดินเรือตัวนี้เรือตัวนี้ไม่ได้ใช้ กดตรงกลางก่อนดีไหม กดตรงกลาง หรือกดตรงนี้ดีวะ กดตรงกลางความหนานี่หนึ่งสองสามสามชั้นว่ะ กดตรงนี้ทิมเบี้ยกิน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 เอ้ยอาจจะได้นะตัวนี้แล้วกัน มีแววสูงนะเฮ้ยที่ผมเดินศูนย์ศูนย์ศูนย์กับมันเลยเนี่ยศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้นี่คือแบบ ไม่เป็นต่อไม่เป็นรองนะเดี๋ยวได้เดินขุนไม่ได้เดินเดินโคนอ่ะผมพยายามลองคิดดูนะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณผู้ชมมันจะมีจังหวะบางจังหวะมันช็อตโง่ๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไม่พลาดอะไรแบบนี้ คุณดูเถอะครับว่า มีแน่นอนนะช็อตโง่ๆตอนนี้ตอนนี้หมากเริ่มตันแล้วผมไม่รู้จะเดินอะไรเนี่ย กดเสมอเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> เออคุณผู้ชมลองลองคอมเมนต์ดูกันแล้วกันนะครับว่านาทีที่เท่าไหร่วันนาทีที่สี่จุดกว่าๆเนี่ยฮะ ถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยจะเดินอะไรนะมันบุกไม่ได้จริงๆคือคือไปขายเม็ดเนี่ยผมเห็นคนที่เล่นออนไลน์ใน playok กับมันส่วนใหญ่นะ กับไอตัวเลดโกตรงเนี้ย ถ้าไปเล่นแบบไปขายเม็ดไปเลยแพ้หมดเสร็จทุกรายยับ คือถ้าบุกไม่ได้เราก็ไม่ต้องฝืนไหมถอยโคนลำมวยเดี๋ยวไหม
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ถอยมันไม่มีจะเดินจะเดินแล้วเนี่ยถอยม้าก็ไม่ได้เขาทีมเบียร์มาเดินฟรีมาก ตัวนี้กันครับคุณผู้ชม คือผมเนี่ยจนปัญญาจริงๆนะ เฮ้ยไอ้นี่ก็ ลำมวยยังวะ มันก็ลำมวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ <laughs> มันลำมวยแบบเดียวกับผมเลยอะ กินตัดเบี้ยตรงนี้ แทงเบี้ยไปแทงเบี้ยไปเขาโคนกิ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 น เออเขาต้องเอาโคนกินตามตำแหน่งสุดท้ายม้าต้องมายืนตรงนี้ เราเอาเบี้ยกินเอาม้ากินตัดเบี้ยเขาเบี้ยกินจากทางด้านนอกเราม้ากินเออเราเอาเรือกินม้า เสร็จปุ๊บ เบี้ยตรงนี้เราเป็นจุดอ่อนเนาะ เราสไลด์โคนไปไม่ชัวร์นะว่าสามารถบุกได้หรือเปล่า ไอการเดินเบี้ยตรงนี้ไม่ชัวร์นะครับคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ชัวร์ ลองดูไหมเนี่ยไปพลาดตายแต้มโง่ๆแบบนี้ โคตรเขินนะ อย่างนี้แล้วกันครับคุณผู้ชม อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เล่นแบบ กองโจรไป กระชวบ ถอยโคนมาเล่นนะผม ชวบ แพ้หมดเลยมั้งเนี่ย เอ้ย หมากเสมอโดนเม็ดไล่โอ้โหแพ้หมดเลย กินเรือก่อนแล้วกันนะ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็กินเรือก่อน อืม ตาเมื่อกี้ควรเดินอะไรวะ ม้าเข้ามาย่ำแบบนี้โคตรเจ็บเลย โดนเบี้ยฟรีมันอีกโอ้ โอ้โอ้เออไปถอยอะไรอย่างนั้นวะน่ะ How to ถอยยังไงให้โดนตี เอ้ยถอยได้ห้าวมากเลยอ่ะโอ้โหจะมาลุกกินเรือปะโถ จะประคุณลุนช่องแหมพ่อมหาจำเริญ จะมาลุกกินเรือผมอ่าหลบเรือครับหลบเรือทิ้งละ ลุกอีกไหมลุกอีกไหมเออลุกอ๋อว่าว่าแล้วว่าแล้ว อ่ะถอยครับผมถอยอยู่แล้ว ถอยครับไม่สู้ครับโอ้โหมันฟาดเบี้ยยับยับยับเลยว่ะ นี่แหละ เขาบอกว่าอะไรนะ เออ ไอเบี้ยตัวนี้มันเบี้ยทรยศนะ ถ้าคนไทยฆ่ากันเองจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง โอ้โถเอ้ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ยากจริงว่ะ แต้มนี้ต้องอาจจะต้องเรือกดก่อน เรือกดมันดำไม่น่าจะมีอะไรอ่ะเอ้ยโหเรือกดบ้าไปแล้ว โดนไม้กินโอ้ย
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณผู้ชมมันจะมีจังหวะบางจังหวะมันช็อตโง่ๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไม่พลาดอะไรแบบนี้